อ่ากับสวัสดี เอฟ ซี นะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ แล้วก็สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวนำเนาะก็ จากที่ไม่ได้ทำคลิปนะครับ เอ่ออาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้ทำคลิป เพราะว่าไม่สบายนะครับ เนื่องจากไม่สบายก็เลย หลับนอนยาวเลยครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ พอดีขึ้นแล้วก็ได้มา จะทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ กับพระนะครับ พระเนื้อว่านหลวงพ่อทวดนะครับ วัดห้วยมงคลนะครับ เป็นรุ่น มหามงคลนะครับ เป็นรุ่นเป็นองค์เล็กนะครับ นี่เป็นองค์เล็ก วัดห้วยมงคลนะครับ เป็นองค์เล็ก ซึ่งเป็นพระเกจิที่ดังนะครับ หลวงพ่อทวดคือผมนับถือมากๆเลยหลวงพ่อทวด ไม่ว่าสร้างวัดไหนนะครับ หลวงพ่อทวดดีครับ ดีทุกทุกวัดแล้วก็ทุกรุ่นนะครับ ไปชมคลิปใกล้ๆกันเลยนะครับผม อ่าเอาละครับเพื่อนๆนี่เลยครับ นี่คือพระหลวงพ่อทวดนะครับ วัดห้วยมงคล ซึ่งเป็นพระที่องค์จิ๋ว องค์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ หน้าตาก็จะติดชัด บัวเนาะครับ ติดชัด องค์ ตัวจะล่ำนะครับ เป็นล่ำ อืม เดี๋ยวขออนุญาตนะเพื่อนๆจับ เดี๋ยวจับมาให้ชม อนุญาตนะครับ นี่ครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับ เพราะว่ามือ จับกล้องเพลย์เองนะ นี่ครับ นี่คือหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลนะครับ เป็นองค์ต้อนะครับนี่ นี่คือมวลสารของเขานะครับ มวลสารของเขาจะเยอะทั่วองค์เลยนะ เป็น เป็นเหมือน กากยาอะไรเนี่ยครับ เป็นสมุนไพรหรืออะไรสักอย่าง เต็มทั่วองค์นะครับ อืม นี่ครับ หน้าตาก็ติดชัดนะครับ องค์จะล่ำๆอ้วนนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ นี่ก็จะเป็น มวลสารครับ สีขาวๆ อันนี้เห็นได้ชัดเลย มวลสารเป็นเม็ดใหญ่ นี่ฮะ องค์นี้ก็ เช่ามา ก่อน ก่อนองค์ สมเด็จนะครับ แต่ไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชม วันนี้ก็เลยหยิบ ให้มา ชมกันครับทำคลิปให้ชมกัน องค์นี้ก็ ถือว่า เก็บมาก็นานนะครับนานนาน หลายปีแล้ว เป็นองค์ที่สวยติดชัดนะครับ ซึ่งเป็นพระที่อยู่ในกรอบนะครับคือได้มาก็พร้อมกรอบเลย อยู่ในตลับของเขานะครับ ไม่ได้แกะนะครับเพิ่งวันนี้แกะมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ นี่ก็จะมีรอยปริแยกนิดนึง เนี่ยเนื่องจากเป็นเนื้อว่านนะครับ เนี่ย ปริแยกนิดนึง บล็อกเขาจะลึกนะครับบล็อกเขา ดูช่วง ช่วงของบล็อก ที่เป็น นอกพิมพ์นะครับนี่นอกพิมพ์องค์ข้างหลังนะครับเป็นเป็นเตารีดชงเตารีดเนี่ย จะหนานะครับหนา เทียบกับองค์ก็ น่าจะประมาณเดียวกันนะประมาณ หนาเท่ากันนะครับกับองค์ <coughs> เนี่ย ไม่ค่อยโฟกัสนะต้องขออภัยเพื่อนๆนะ แสงไม่ค่อยเยอะด้วย นี่ครับ หน้าตาก็หลวงพ่อทวดเลยครับหลวงพ่อทวดเลยนี่ นี่เห็นชัดนะครับผม นี่เพ เพเข้าจน สุดแล้วนะ นี่เห็นหน้าตาได้ชัด ดูเนื้อว่าน ดูว่านเขาครับ เป็นแดงๆนะครับเป็นแดงๆเป็นเป็นว่านที่แห้งนะครับก็จะกลายเป็นแดงๆอย่างนี้ เป็นว่าน เนี่ย เนี่ยเม็ดขาวก็มีนะเม็ดขาว องค์ล่ำ เสียงก็โต แขนใหญ่หมดเลยนะครับ กีบบัวติดชัด ติดชัดองค์นี้ก็ ถ้าเลี่ยมทองก็ เลี่ยมทอง ให้ลูกแขวนนะครับของ ให้ลูกห้อย นี่ฮะเป็นรอยปริด้านข้าง ปริแยกนิดนึง ก็ ลักษณะนี้แหละครับเพราะว่าเป็นพระเนื้อว่านนะ พระเนื้อว่านก็จะเป็นลักษณะนี้ จะมีปริมีแยก มีด้านหลังมาเขียนว่า วัดห้วยมงคลนะครับ เป็นปั๊มนะครับ ปั๊มเข้าไป วัดห้วยมงคล อืม นี่ครับ นี่กากยาเห็นได้ชัดเลยนะครับ กากยา จะมีไอ้ขี้ปลิ้นนิดนึงนะครับ ขี้ปลิ้น นอกบล็อกนะครับ นอกกรอบพิมพ์ นี่ฮะ เป็นเม็ดมวลสาร นี่เห็นได้ชัดเลย เป็นสีขาวๆนะ นี่กากยาเห็นไหมครับ เป็นเงาๆนะครับ เป็นเงาๆ นี่ฮะ ดูด้านข้าง ความหนาจะเท่ากันนะครับ กับบล็อกพิมพ์ บล็อกองค์ กับบล็อกหลัง บล็อกกระดานด้านหลังจะเท่ากัน ความลึกเท่ากัน แต่ข้างหลังจะ มีขี้ปลิ้นมา คือขี้ปลิ้นล้นจากพิมพ์นะครับ ล้นจากบล็อกพิมพ์ก็ปลิ้นออกมา นี่ฮะ ท่านไหนที่ดู ดูกากยาดูไม่ออกนะครับ เนี่ยดูมวลสารก็ดูนี้ดูได้ ถ้าพระที่ไม่ได้จับนะครับ นี่ พวกว่านพวกอะไรจะเป็นออกแดงๆนะครับ แดงๆออกน้ำตาล จะเป็นลักษณะนี้ทุกองค์นะครับ ถ้าพระที่ สัมผัส ก็จะออก ลักษณะดำ เพราะว่าเราจับบ่อยว่านจะโดนเหงื่อโดนอะไรนะ จะออกดำๆ แต่นี่ แกะกล่องมานะครับ ก็ อยู่ในสภาพเดิมคงสภาพเดิม ก็จะเห็นได้ชัดนะครับ เป็นเนื้อ เนื้อว่านเนี่ย ก็เห็นได้ชัด นี่ครับ หน้าตาติดชัดนะครับ คือบล็อกพิมพ์เป็นสมัยใหม่แล้วครับ ก็ ทำให้แข็งแรง เห็นชัดคมมากขึ้นนะครับ นี่ นี่คือหลวงพ่อทวด วัดห้วยมงคลนะครับ เป็นพิมพ์จิ๋ว เป็นวัดที่ดังอีกวัดหนึ่งนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงได้ ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผม เพราะว่า ต้องขออภัยเพื่อนๆอีกครั้งครับ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกัน ก็คลิปอาทิตย์นี้ก็ได้ทำคลิปนะครับ ให้ชมก็หวังว่า คงได้ ได้ดูได้ชมนะครับ แล้วก็ หวังว่าชอบใจกันไม่มากก็น้อยแล้วครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดซับกันเข้ามานะครับผม หลังจากคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับ ขอสวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ